ขอเจริญในธรรม พุทธบริษัทท่านทั้งหลาย วันนี้ จะมาบรรยายธรรม สั้นๆเล็กน้อยเกี่ยวกับการใช้ชีวิต นะในการทำงาน ในการทำงานในการใช้ชีวิตอยู่ภายในโลกวันนี้เกี่ยวกับความสำเร็จ การใช้ชีวิต แน่นอนว่าทุกคนต้องการความสำเร็จในชีวิต ทุกคนเกิดมาทุกคนบางคนก็มีเป้าหมายบางคนก็ไม่มีเป้าหมาย แต่ชีวิตของพวกเราทุกคนนั้นเกิดมาทุกคนต้องมีเป้าหมาย เพื่อจะได้รู้ว่า ชีวิตเนี่ยเกิดมาทำไม เกิดมาทำอะไร และเราจะต้องทำอะไร และทำไปเพื่ออะไร นะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมเกิดมาทำอะไร ไม่มีเป้าหมาย ไม่รู้ว่าจะทำไปทำไมก็อยู่ไปวันๆชีวิตจึงไม่ประสบความสำเร็จอะไรกับเขา ทีนี้เราจะกล่าวถึงธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ไม่ว่าจะผ่านมา กี่พันปีกี่ร้อยปี ก็ยังสามารถใช้ได้อยู่ ไม่ว่าโลกจะเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ โลกมีการพัฒนาไปมาก มีตึกราบ้านช่อง มีบริษัทมีรถมีลา สมัยก่อนยังขี่เกวียน สมัยพุทธเจ้ายังมีเกวียน สมัยนี้มีรถมีลาแล้ว มีการพัฒนามีการพัฒนาด้านการศึกษาเริ่มมีตัวอักษรมีการพัฒนาการค้าขายการพบปะผู้คนมากขึ้น เริ่มมีบริษัทมีบ้านมีช่องมากขึ้น แต่ ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังอยู่ ยังใช้ได้อยู่เสมอยังส่งกลิ่นหอม ไม่ว่าจะกี่ พันปีกี่ร้อยปี ธรรมก็ยังใช้ได้ เพราะว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นธรรมที่ตัด ตรัสออกจากพระโอษฐ์ แล้วสามารถใช้ได้ ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัย อยู่ธรรมอยู่ข้อหนึ่งมีทำให้เกิดความสำเร็จ เมื่อกี้ข้างต้นกล่าวขึ้นมาเรื่องเป้าหมายแต่ตอนนี้จะว่าเรื่องความสำเร็จ เพราะทุกคนในโลก มันมีการพัฒนามีการทำงานมีการหวังลาภหวังยศ เ เริ่มมีการศึกษา เริ่ม จะมีการพัฒนาบ้านช่องบ้านเรือนนี้ต้องการความสำเร็จ ต้องมีการพัฒนาด้านความสำเร็จ ไม่ว่าใครก็ช่าง ทุกคนเกิดมานี่มีเป้าหมายแล้ว คือความสำเร็จเราต้องหาความสำเร็จ งั้นคนเราทำงาน จะมีความสำเร็จได้ยังไงในชีวิต นี่พุทธเจ้าตรัสบอกไปหมดแล้ว ผู้ที่จะมีความสำเร็จในชีวิต จะต้องมีอิทธิบาทสี่ เอ่อไอ้เรื่องอิทธิบาทสี่เนี่ย เป็นธรรมสั้นๆมีแค่สี่ข้อแต่ว่าสามารถใช้ได้ทุกคน สามารถใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย เอ่อว่าก็เรื่องอิทธิบาทสี่ ข้อหนึ่ง ว่าด้วยเรื่องฉันทะ ฉันทะคือความพึงพอใจในการทำงานในหน้าที่ ทำยังไงถึงมีความพอใจ ทำยังไงถึงว่า ความพอใจไปอยู่เกี่ยวอะไรกับความสำเร็จ ก็เพราะว่าฉันทะ ความพอใจเนี่ย ถ้าคนเราเนี่ยทำอะไรเนี่ยนะ ไม่ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนได้เงินมากแค่ไหนจะมีความสำเร็จแค่ไหน มีหน้าที่การงานใหญ่แค่ไหนมีการมีงานทำใหญ่แค่ไหนแต่ไม่มีความพึงพอใจในหน้าที่นั้นๆไม่มีความพอใจในการทำงานนั้นๆคือไม่ชอบ ก็ไม่ชอบ แล้วจะทำได้ยังไง เพราะงั้นอะไรที่เราไม่ชอบอ่ะ มันทำไปมันก็ไม่มีความสุขเมื่อทำแล้วมันไม่มีความสุข มันย่อมไม่มีความสำเร็จ นี่หัวข้อหนึ่งเขาจึงจัดให้เป็นข้อแรกเพราะอันนี้เป็นอันดับแรกของอิทธิบาทสี่ เพราะว่า ความพอใจ มันจะนำมาซึ่งการทำงานที่ดี พอเราพอใจในหน้าที่การงานนี้เราพอใจในหน้าที่ที่เราทำ เรารักในงานนี้มันย่อมอยู่เหนือความขี้เกียจหรือความขยัน เราจะได้ทำไปเรื่อยๆ แต่ว่าจะทำอยู่ข้อเดียวคือความพอใจไม่ได้มันจะต้องมีข้อสอง มีความวิริยะ ข้อสองคือความวิริยะรองลงมาจากฉันทะ พอใจแล้วจะต้องมีความเพียร มีความเพียรในการทำงาน มีความมุ่งมั่น มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะทำงานอันนี้ให้สำเร็จ เมื่อมีความมุ่งมั่นในการทำงาน หน้าที่นั้นๆประกอบไปด้วยฉันทะคือความพึงพอใจ เมื่อมีความพึงพอใจแล้วมุ่งมั่นแล้ว พอใจแล้วมุ่งมั่นแล้วมีความเต็มที่ในการทำงาน ในหน้าที่นั้นๆจะต้องประกอบด้วยจิตตะข้อสาม ข้อสามจิตตะ จิตตะ คือจิตก็ใจนี่เนี่ย ใจจดจ่อในหน้าที่ที่เราทำไม่วอกแวก ไม่ไปงานนู้นงานนี้ไม่ไปยุ่งงานนู้นงานนี้ ทำงานของตนให้เสร็จนี่จิตตะมีความจดจ่อจิตใจมีความจดจ่อในหน้าที่การงาน มีความสุขแล้วมีความพึงพอใจแล้ว มีจิตใจ อันประกอบไปด้วยความพึงพอใจ มีจิตใจอันพึงประกอบไปด้วยความมุ่งมั่น และยังจะต้องประกอบไปด้วยข้อสี่ คือวิมังสา วิมังสาคือการคิดทบทวนไตร่ตรอง ในงานนั้นๆเมื่อเราทำมาแล้วนี่ ไอ้สามข้อแรกฉันทะวิริยะจิตตะ ฉันทะความพึงพอใจ วิริยะความมุ่งมั่น จิตตะความจดจ่อ แต่ยังขาด วิมังสา วิมังสาคือการไต่ตองไอ้สามข้อเนี่ยต้องเอาไอ้ข้อสุดท้ายเนี่ยไปต่อไต่ตองสามข้อนี้ ว่ามันทำถูกหรือเปล่า ทำถูกทางไหม ผิดหรือเปล่าทำในสิ่งที่ผิดหรือเปล่าทำในสิ่งที่ถูกหรือเปล่า ทำแล้วถูกต้องไหม เราต้องมีการพิจารณาไต่ตองตรงนี้เมื่อทำงานนั้นๆ หนทางสู่ความสำเร็จไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว จะสั้นหรือยาว แต่ถ้าไปถูกทาง ทุกสิ่งทุกอย่างมันย่อมสำเร็จมีจุดมุ่งหมายเดียวกันคือความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ผู้มีความประกอบด้วยความจิตใจที่อยากจะมีความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน ในการทำงานในสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กหรือสิ่งใหญ่ เราจะต้องประกอบด้วยอิทธิบาททั้งสี่นี้ ตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อความสำเร็จในหน้าที่การงานอันดี ขอท่านทั้งหลายจงนำเอาไปใช้ให้เกิดความสำเร็จ ขอท่านทั้งหลายจงเอานำไปใช้ ด้วยสติด้วยปัญญาพินิจพิจารณาไตร่ตรอง ด้วยอิทธิบาททั้งสี่นี้ เวลานี้ก็หมดแล้ว สี่ข้อนี้ทั้งหมด ได้อธิบายมาในเบื้องต้นนั้นหมดแล้วหมดข้อที่จะ อธิบายถึงความสำเร็จเพราะความสำเร็จมีเท่านี้ ขอเจริญพร